สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อนะคะ มากันที่ราศีถัดไปราศีเมถุนจ้ะ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาถึง ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นวันที่อาจจะไม่เหมือนของไทยนะคะ เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะคะ มันคือ general reading ดวงทั่วๆไปนะจ๊ะ อาจารย์ทำอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำเรื่องของการงานของครึ่งปีหลังของหกเดือนของหกเดือนหลังให้นะคะ เพราะว่า อาจจะมีคนอยากจะดูเรื่องของการงานช่วงนี้ความรักไม่อยากได้และอยากได้เรื่องของการงานมากกว่า เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันขอให้อาจารย์ทำของ ถ้าอ่าของราศีนี้ให้เสร็จก่อน เหลืออีกสามราศีใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเหลืออีกเดี๋ยว ใช่ไหมน่าจะอ่าน่าจะเหลืออีกสามราศีที่อาจารย์ยังทำไม่เสร็จนะคะโอเค ไพ่ใบแรกของคุณหนึ่งใบสิบหกถึง สิบหกถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะไพ่ใบแรกเลยเป็นเก้าไม้เท้าค่อนข้างลำบากหนักหนาเดี๋ยวถ้าอาจารย์เจออะไรอาจารย์จะบอกด้วยในแง่ของการงานการเงินแล้วก็ชีวิตโดยรวมๆของคุณนะคะถ้าเจออะไรก็จะแจ้งไปละกัน อ่าไพ่ใบแรกเป็นเก้าไม้เท้าค่ะเรื่องของคุณอาจจะทำอะไร มีกว่ามีการทำงานอะไรที่มันซ้ำซ้อนทำซ้ำไปซ้ำมาหรือว่าลึกๆแล้วมีความรู้สึกว่า มีปัญหาที่ลุมเล้ามีอุปสรรคเข้ามาเยอะทีเดียวมีความภาวะพะวงหวงแหนเกิดความกังวลใจเกิดความไม่แน่ใจในในบางสิ่งบางอย่างอืม <coughs> โอ้ขอโทษทีค่ะ <coughs> ขอโทษทีนะคะ โอเค อยู่ในสภาวะเบื่อเบื่อ รู้สึกภาวะพะวงเบื่อไปหมดแล้วก็ความ ความ การทำงานค่อนข้างยากลำบากเกิดการจิตตกเกิดการ ย่ำแย่ในความรู้สึกของคุณเองนะคะ ในด้านของความรักนะคะอาจจะมีสิ่งกระทบเข้ามากระทบกระเทือนจิตใจของคุณอาจจะเกิดเกิดจากการหึงหวงเกิดจากการหวงแหนอะไรบางสิ่งบางอย่าง ค่อนข้างไม่ราบรื่นนะคะชั่วโมงนี้การใช้จ่ายอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากนักประหยัดสักนิดนึงนะคะแบบช่วงนี้คล้ายๆว่ารายรับมันอาจจะไม่เป็นที่แน่นอนสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นค่อยๆการใช้จ่ายให้ระมัดระวังนิดนึงในด้านของความรักก็ค่อนข้างมีความหึงหวงมีความรักที่ไม่ค่อยมีความสุขนักยากลำบากอาจจะมีการทะเลาะกันอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันอาจจะเป็นความรู้สึกรู้สึกลึกๆของคุณที่รู้สึกว่ามันน่าเบื่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่า แต่ก็ยังมีจิตใจที่ยังพันธนาการอยู่กับความรักครั้งนี้ ไพ่อดีตของคุณได้สี่เหรียญ ความหึงหวง ความรู้สึกอาจจะเป็นความรู้สึกที่คุณกักความรู้สึกไว้ไม่บอกใครก็ได้ว่าคุณรู้สึกยังไง The Tower King of Wands แล้วก็ The Chariot Queen of Pentacles ในบางสิ่งบางอย่างที่คุณคาดคิดในบางสิ่งบางอย่างที่คุณประเมินหรือคิดไปมันอาจจะไม่ได้ตรงอย่างที่คุณคิดมันเหมือนกับว่าเรามองความสัมพันธ์นี้ ไม่แน่ใจแล้วว่ามันจะไปต่อได้ไหมความบางสิ่งบางอย่างที่คุณวาดหวัง วาดฝันวาดวิมานไว้มันถล่มทลายแล้วก็พังลงมาหมดเลยมันเป็นความยากลำบากอาจจะมีความแตกต่างระหว่างกัน แตกต่างระหว่างความคิดแตกต่างระหว่างอายุฐานะศาสนาวัฒนธรรมหรืออาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะ Queen of Pentacles แต่คุณพยายามจะนิ่งนะคุณพยายามจะนิ่งอยู่ในที่ของคุณให้ได้ อะไรบางคนระวังการตกงานด้วยนะคะ บริษัทเลิกจ้างการตกงานคุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อาจอาจจะมีคนที่ดูเจ้าชู้หน่อยหรือแลดูเจ้าชู้หรือคุณเจ้าชู้ก็ไม่รู้แหละมีความรู้สึกว่าในความรัก บางทีมันมันสามารถปรับตัวปรับความเข้าใจหรือสามารถเดินไปต่อได้ถ้าคุณ อย่าใจร้อนเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างลองมองความสัมพันธ์ที่ผ่านมาว่า บางทีคุณก็อาจจะคิดว่าฉันทำมามากแล้วทำดีที่สุดแล้วแล้วมันไม่ได้ดีคุณก็ไม่อยากทำแล้วอะใจเย็นๆหน่อยละกัน คนที่คุณรักรู้สึกยังไง สิบ สิบเหรียญ The Wheel of Fortune The Magician The Hangman เขาพยายามไปโฟกัสกับงานกับเงินค่ะคนคนนี้ค่อนข้างจะมีทั้ง มีทั้งมีมีความสัมพันธ์อยู่ในมือแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีเล่ห์เหลี่ยมจริงๆเขารู้นะว่าคุณต้องการอะไรเขารู้แต่ว่าเขาอาจจะให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้เขารู้นะคะแต่ว่าเขาให้ไม่ได้ The Lover พรหมลิขิตคุณให้คุณสองคนมามีความรู้สึกว่าต้องเจอกันต้องพบกันมีความรู้สึกที่อินลึกซึ้งกินใจกันแต่ว่า ก็ไม่ได้หมายความว่าการที่มาเจอกันแล้วสองคนนี้จะเป็นคู่กันได้นะคะ The Lover ยังเป็นไพ่ทางเลือกเป็นไพ่รักที่เขาไม่เลือกความรู้สึกดีๆเข้าหากันแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาเลือกเราไหมเราเองเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเลือกเขาไหมประมาณนั้นนะคะคุณอาจจะคุยกับราศี กรกฎ ธาตุดินพฤษภกันมังกร เน้นๆมาทางดินนะพฤษภกันมังกรเยอะแล้วก็เมถุน แล้วก็มาที่ลมเมถุนตุลกุม แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ มีความเครียดมีความเครียดจิตตก บางทีก็อยากจะเริ่มต้นกับตัวเองใหม่ๆบางทีคุณก็คิดว่าบางครั้งในความสัมพันธ์แบบเนี้ยในความรู้สึกในใจที่มันผูกหรือยึดติดกับอะไรไว้บางสิ่งบางอย่างอ่ะมันทำให้คุณค่อนข้างทุกข์คุณอยากจะตัดจากความรู้สึกตัดใจ ตัดอารมณ์ตัดความรู้สึกไม่อยากจะถูกเหนี่ยวรั้งเหมือนมีอะไรมายึดติดแล้วมันเหนี่ยวรั้งอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์แบบเนี้ย ความสัมพันธ์ที่ มันมีบุคคลที่สามมาเกี่ยวข้องอ่ะพ่อแม่เขาอาจจะไม่ชอบคุณญาติเขาอาจจะไม่ชอบคุณหรือว่าคุณมีโอกาสไปงานปาร์ตี้นะไปรื่นเริงสังสรรค์ปาร์ตี้ปาร์ตี้อืมเขาคิดยังไงกับคุณคะเขารอการรอคอยการรอคอยที่จะเดินออกไปจากอิสระตรงนี้เหรอคะเหมือนว่าสิ่งถ้าถ้าคุณถ้าเขารักคุณนะเขาบอกว่าเขารักคุณเขามีความรู้สึกดีๆกับคุณนะเพียงแต่ว่าเขายังไม่พร้อมไหมเขายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นเขายังไม่พร้อมที่จะลงเอยกับใครเป็นกิจจลักษณะคืออยากมีความสัมพันธ์แบบเนี้ยความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์แบบเนี้ยอยากมีไปแต่ถ้าจะมาหาความสัมพันธ์ที่แบบให้ความชัดเจนแล้วก็เป็นปึกแผ่นเป็นครอบครัวการแต่งงานเขายังให้ไม่ได้เขายังไม่อยากไม่อยากอยู่ในอารมณ์นั้นอ่ะคุณล่ะคิดยังไง The World คุณบอกว่าถ้าไม่ชัดเจนอ่ะคุณก็ขอตัดสินใจก่อนนั่นแหละเพราะคุณคิดว่ามันจะเสียเวลาไหมอืมคุณคิดว่าการการที่การที่คุณอยู่ตรงนี้เนี่ยบางครั้งถ้าไม่มีถ้ามันไม่มีอะไรจะชัดเจนเนี่ยคุณก็ไม่อยากเสียเวลาอยู่ละมันเหมือนกับคุณเองก็มีช้อยเยอะเหมือนกันนะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะเพราะฉะนั้นถ้าความรักตรงนี้มันไม่ดีอ่ะคุณไม่อยากจะเสียเวลาอยู่ตรงนี้ละค่ะความรักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายก็ได้นะคะคุณมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะอืมความรู้สึกยังดีๆยังมีอยู่ความรู้สึกรักก็ยังมีอยู่แต่ถ้าความสัมพันธ์เนสร้างความทุกข์และไม่สร้างความชัดเจนเหมือนมันเสียเวลาละคุณเริ่มมองการเสียโอกาสเสียเวลาในวันข้างหน้าอยากตัดอกตัดใจแต่ยังไม่ยังตัดใจออกจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้อะเหมือนยังห่วงหายังคิดถึงยังอยากมีไว้ยังยังอยากกักไว้อะยังอยากจะมีอยู่คือเหมือนอาจคุณอาจจะไม่ได้กักก็ได้แต่เป็นความรู้สึกของคุณที่แบบคุณยังลืมเขาไม่ได้อะความเจ็บปวดยังไม่ได้สางซาความรู้สึกยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปไหนเลยประมาณนั้นนะคะเหมือนคุณอยากหลุดพ้นจากความรู้สึกผูกยึดติดผูกติดกับใครสักคนประมาณนั้นอ่ะในบางคนนะคะที่เลิกกันไปแล้วที่ไม่พูดไม่คุยกันแล้วที่ห่างหายกันไปแล้วมีโอกาสกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมคะ The Lover อ่า Nine of Cups ค่ะ Nine of Cups Two of Cups ว้าวมีโอกาสมีโอกาสสิทำไมจะไม่มีโอกาสล่ะแต่มันอยู่ที่คุณว่าคุณจะเลือกเดินทางไหนเท่านั้นเอง ในบางคนอาจจะมีครอบครัวแล้วนะคะ มีคนบางคนอาจจะมีครอบครัวแล้ว หรือเป็นคนรักครอบครัวมากๆ หรือครอบครัวคุณค่อนข้างมามีบทบาทอิทธิพลกับจิตใจของคุณ ช่วงนี้คุณอยากจะหาทางออกนะ บางคนห่างหายกันไปแล้วนะ บางคนต่างเงียบเงียบใส่กัน หรือไม่มีเวลาให้กันนะคะ ไม่มีเวลาให้กันมากสักเท่าไหร่ เหมือนบางคนอยากจะอยู่ตัวคนเดียว ถือศีลกินเจอยากไปบวชแล้ว บางทีคุณมีความรู้สึกว่าในอารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ย มันจำเป็น มันมีความจำเป็น หรือมันมี มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณสองคนต้องห่างเหินกัน เออ ต้องห่างไกลกันนะคะ อืม ความรู้สึกที่บางคนอาจจะเริ่มรู้ในถ่องแท้ถึงปัญหาว่าคุณสองคนเริ่มจะเข้ากันไม่ได้แล้วจริงๆ เหมือนขอเวลาสักพักหนึ่งห่างกันสักพักหนึ่งประมาณนั้น อืม ลองไต่ตองดูดีๆค่ะว่าคุณในความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังและมองไปถึงครอบครัวถึงการแต่งงานได้ไหม เขามีคนใหม่ไปหรือยังคะ เขามีคนใหม่ไปหรือยัง เขาหันหลังให้คุณแล้ว บางคนทะเลาะกันแล้วก็ห่างหายกันไปใช่ไหม เขาเป็น The Emperor ใครเดินจากใครไปคะ บางคนห่างหายกันไปจริงๆ <coughs> เขามีคน เขามีเด็กเข้ามา คนคนนี้ค่อนข้างจะมีช้อยเยอะแล้วก็นิ่ง ดูโปรไฟล์เขาค่อนข้างดี แต่เขามีความน้อยใจ คนคนนี้ชอบคนสรรเสริญเยินยอ และชอบควบคุม control ในความสัมพันธ์นี้ ถ้าเขา ถ้าเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้อยู่แล้วมันไม่มีความสุข อยู่แล้วมันไม่มีค่า เขาคิดว่าเขาน่าจะไปทางอื่นนะคะ คุณล่ะมีคนใหม่เข้ามาไหม คุณบอกเหนื่อยละ เหนื่อยล้า เหนื่อยล้ากับสิ่งที่วาดหวัง เหนื่อยล้ากับสิ่งที่รออยู่ ความเจ็บก็ยังคงเป็นความเจ็บ ปัญหาก็ยังคือปัญหา และปัญหานี้ไม่สามารถแก้ไขได้ด้วย ปัญหาไม่ได้แก้ที่ต้นตอ คุณบอกว่าคุณเหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยล้ามาก และคุณก็เจ็บจากความสัมพันธ์นี้มากๆด้วย เหมือนคุณจะอยาก จะ จะยังเสียใจ ยังทุกข์ทรมาน เสียเวลา เสียใจ เสียความรู้สึก เสียทุกอย่างกับความสัมพันธ์นี้ รู้สึกแบบนั้น เจ็บสามดาบ ความเจ็บซ้ำๆในที่เดิมๆ คุณก็เริ่มที่จะไต่ตองแล้วล่ะ คุณก็เริ่มที่จะใช้ ใช้เซนส์ของคุณนำทางแล้วว่า ถ้าในความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณมองแล้วมันไม่ make sense แล้ว มันเริ่มรู้สึกว่า มันไม่ make sense ว่ามันจะไปต่อกันได้ละ คุณก็จะยอมจบนะ เขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกว่าอะไร เขาอยากมีคุณไว้ ในขณะที่การที่อยากมีคุณไว้นั้นในความสัมพันธ์ที่บางคนมันพังกันไป เขารักตัวเขาเอง บอกเลยนะ คือเขาเองอ่ะความสัมพันธ์เนี่ยต่างคนต่างจบลงละต่างคนต่างเขาเองเขาอาจจะไปรักตัวเขาเองแล้วเขามองว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันค่อนข้างยากลำบากแต่ใจของเขายังยึดติดอยู่กับคุณเช่นเดียวกันกลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงจะเดินหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้เขายังคงความรู้สึกของเขาแบบนี้แต่เขายังมีเก้าเหรียญเขายังมีคุณก็ได้ไม่มีคุณก็ได้เขาอยู่ได้จากการที่ในความสัมพันธ์ของคุณบางคนมันพังลงไปแล้วมันค่อนข้างจะนิ่งเฉยแล้วเหน็ดเหนื่อยกับความสัมพันธ์แบบนี้ประมาณนั้นคุณล่ะฝากบอกเขาห้าใบ คุณส่องเขาอยู่หรอจ๊ะคุณรู้ในสัญชาตญาณของคุณคุณรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันยากลำบาก มีความแตกต่างในบางคนจะกลับมานะคะมีโอกาสกลับมาได้ถ้าถ้าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งถ้าอีกฝ่ายหนึ่งยังให้โอกาสอีกฝ่ายหนึ่งมีโอกาสกลับมาได้นะคะ แต่ว่าคุณเองอะถามว่าจะอยากให้โอกาสไหมในขณะที่คุณอะคุณรู้สึกว่าคุณคิดถึงถึงจะเป็นความคิดถึงแต่คุณมองว่ามันจะได้ประโยชน์อะไรล่ะถ้ากลับมาความสัมพันธ์มันก็เป็นความทุกข์เหมือนเดิมความสัมพันธ์มันก็เจ็บเหมือนเดิมความสัมพันธ์มันก็ไปไม่ได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นคุณอาจจะยอมทำใจ มีการเดินทางคุณเดินทางไปไหนไหมมีการเดินทางนะคะไพ่แห่งการเดินทางโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงย้ายที่อยู่อาศัยย้ายที่ทำงานได้หมด คุณอยากจะทำใจกับบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เวลาเยียวยาตัวเองให้ยิวตัวเองให้มากพอแล้วคุณก็พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าค่ะขอไพ่แนะนำห้าใบ ความสัมพันธ์จบแต่ความรักไม่จบนะ อืม การที่คุณบอกว่าอยู่ในความสัมพันธ์นี้ความชัดเจนไม่มีคุณพยายามตัดบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกสถานะกันไปแล้วเดินไปข้างหน้าด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่วาดหวังว่าข้างหน้า หนทางข้างหน้าจะมีอะไรที่ดีๆกว่านี้ดีกว่ากลับเข้าไปอยู่ในมุมเดิม แล้วก็เจ็บแล้วก็ไม่มีความสุขคุณ คุณเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเองได้ค่ะคุณสามารถไปข้างหน้าได้เลย ถามว่าคุณจะถูกปลดปล่อยไหม คุณจะหลุดจากความสัมพันธ์ไหมหลุดได้ถ้าคุณใจเข้มแข็งพอแต่อาจารย์มองเห็นการเริ่มต้นของคุณคุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ ได้ดีด้วยโอเคไหมจ๊ะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y ช่วงนี้โควิดระบาดหนักมากเพราะฉะนั้นขอเป็นทุกๆกำลังใจให้กับแพทย์พยาบาลแถวหน้าที่เขาช่วยเป็นด่านหน้าให้กับพวกเราขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านไปไหนใส่แมสล้างมือมีวินัยกับตัวเองคุณจะได้รอดจาก สิ่งเหล่านี้ยากลำบากมากในการที่จะเดินออกไปข้างนอกอาจารย์ก็กลัวกลัวแบบ คือไม่ได้ คือบอกเลยว่าแค่เดินออกไปข้างนอกบ้านก็กลัวสุดแล้วอะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยขอแสดงความสูญเสียกับ คนที่สูญเสียด้วยโควิดด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ